สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข7กับเรื่องเล่าชวนคิดจากนิทานอีสปค่ะ ใน EP นี้เราจะดำดิ่งลงไปในนิทานที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา เรื่องราวเกี่ยวกับความรอบคอบ เจ้าแมวตัวแสบ และหนูที่ฉลาดแกมโกง ดังนั้นเอนกาย นั่งพักผ่อนอย่างผ่อนคลาย แล้วมาเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่สัตว์พูดได้ และกระพรวนธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งที่ให้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝุ่น หนูฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น พวกมันมีบ้านเป็นเครือข่ายอุโมงค์และที่ซ่อนตัวแสนอบอุ่นอยู่หลังผนังไม้และใต้พื้นบ้าน พวกมันเป็นหนูที่ร่าเริงและขยันขันแข็ง แต่ชีวิตของพวกมันต้องเผชิญกับความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจอยู่ตลอดเวลา ศัตรูคู่อาฆาตของพวกมัน เจ้านายแห่งบ้านหลังนี้ คือแมวขนเรียบสั้นที่สง่างามแต่ไร้ซึ่งความเมตตา ชื่อของมันคือมาดามฟลัฟฟิงตัน ซึ่งเป็นชื่อที่ต้องยอมรับตามตรงว่าช่างโหดร้าย ย้อนแย้งเหลือเกิน เพราะไม่มีสิ่งใดในตัวมันที่ดูนุ่มนวลหรือปลอบโยนหัวใจเหมือนชื่อของมันเลย มาดามฟลัฟฟิงตันคือนักล่าผู้เงียบงัน คือเงาที่ร่อนไปตามโถงทางเดิน อุ้งเท้าของมันไม่ส่งเสียงขณะที่มันสะกดรอยตามเหยื่อ หนูทั้งหลายใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวอย่างไม่สิ้นสุด ทุกการผจญภัยเพื่อหาเศษชีสหรือเศษอาหารที่ตกหล่นล้วนเป็นการเดิมพันที่อันตราย พวกมันต้องกลั้นหายใจแทบทุกย่างก้าว หูเล็กๆของพวกมันกระดุกกระดิก คอยฟังเสียง แม้เพียงแค่เสียงกระสับกระส่าย หรือเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่เจ้าหนูน้อยตัวหนึ่งเกือบจะกลายเป็นอาหารว่างยามบ่ายของมาดามฟลัฟฟิงตัน เหล่าหนูก็ตัดสินใจว่าพอแล้ว พวกมันต้องการหาทางออกป้องกันภัยคุกคามนี้ สภาหนูมีการเรียกประชุมครั้งใหญ่ เป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของหนู หนูทุกตัวมารวมตัวกันในห้องโถงที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่ในพื้นที่หลังตู้กับข้าวกลางห้องครัว ที่ซึ่งมีกลิ่นจางๆของแป้งขนมเค้กและคุกกี้ที่แม่ครัวของบ้านเพิ่งอบเมื่อเช้า บรรยากาศของห้องประชุมเงียบสงัด และเสียงกระซิบหารือกันของบรรดาหนูก็เป็นเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความกังวล บาโทโลมิว ผู้นำของฝูงหนู หนูเฒ่าผู้ชาญฉลาด ยืนอยู่บนกล่องไม้ขีดเก่าที่ถูกทิ้งไว้ หนวดของเขาสั่นไหว นี่คือช่วงเวลาสำคัญของฝูงหนู สหายของข้า บาโทโลมิวเฒ่าเอ่ยเสียงแหลมด้วยความเหนื่อยหน่าย เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ชีวิตของเราคือการเต้นรำกับความตายตลอดเวลา มีใครมีทางออกไหม แผนการที่จะกำจัดเจ้าแมวจอมโหดตัวนี้ได้ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทั่วฝูง มีหลายความคิดที่ถูกนำเสนอ ซึ่งแต่ละความคิดก็ดูจะใช้การไม่ได้ ยิ่งกว่าความคิดในการประชุมครั้งก่อน หนูตัวหนึ่งเสนอให้โจมตีโดยตรง แต่ก็ถูกปฏิเสธทันทีว่าเป็นความคิดที่เหมือนการฆ่าตัวตาย หนูขี้อายตัวหนึ่งเสนอให้ย้ายไปบ้านหลังอื่น แต่พวกหนูก็รู้ดีว่าไม่มีบ้านหลังไหนที่ปลอดภัยจากนักล่าแบบมาดามฟัฟฟลิงตัน แถมบางบ้านอาจมีนักล่าแบบมาดามฟัฟฟลิงตันถึง5ตัว การประชุมจึงดูเหมือนจะไม่มีความคืบหน้า ขณะที่ความหวังเริ่มจะจางหายไป บานาบี้หนูหนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยพลังก็ก้าวออกมา เขาเป็นที่รู้จักจากความฉลาดและความหลักแหลม ข้ามีแผน เขาประกาศ เสียงของเขาดังก้องด้วยความมั่นใจ ฝูงหนูเงียบสงัด สายตาจับจ้องไปที่บานาบี้อย่างมีความหวัง เราต้องหาวิธีที่พวกเราจะรู้ได้ว่าตอนนี้มาดามฟัฟลิงตันอยู่ที่ไหน เจ้าแมวจอมโหดกำลังอยู่ใกล้ๆพวกเราหรือเปล่า เพราะถ้าเรารู้หรือได้ยินเสียงของมัน เราก็สามารถซ่อนตัวและปลอดภัยจากนักล่าได้ แผนของข้านั้นเรียบง่าย แต่ได้ผลแน่นอน แผนคือเราต้องผูกกระพรวนที่คอของมาดามฟลัฟฟลิงตัน เสียงเฮด้วยความชื่นชมดังขึ้นทั่วห้องโถง มันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม กระพรวนเล็กๆที่ผูกรอบคอแมวจะส่งเสียงกรุ้งกริ้งในทุกย่างก้าวที่พวกมันเดิน หนูทั้งหลายจะมีสัญญาณเตือนภัยอันแสนไพเราะที่จะส่งสัญญาณให้พวกมันหลบหนีได้ก่อนภัยมา ความหวาดกลัวจะถูกแทนที่ด้วยความปลอดภัย เสียงเชียร์ดังกึกก้อง หนูทั้งหลายต่างส่งเสียงคุยกันอย่างตื่นเต้น ชื่นชมเจ้าหนูบานาบี้สำหรับความอัจฉริยะของมัน พวกหนูเชื่อว่าเนี่ยแหละคือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว แต่เมื่อเสียงเชียร์เงียบลง บาโทโลมิวผู้นำเฒ่าผู้ชาญฉลาดก็ยกอุ้งเท้าขึ้นเพื่อขอให้ทุกตัวเงียบ สีหน้าของหนูเฒ่าไม่ได้แสดงถึงความเฉลิมฉลองหรือยินดี แต่เป็นการครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เขามองไปที่ใบหน้าที่มีความสุขของเพื่อนหนู แล้วมองไปที่พื้น บานาบี้ บาโทโลมิวเอ่ย เสียงของบาโทโลมิวเฒ่า แผ่วเบาแต่หนักแน่น ความคิดของเจ้าดีมาก อันที่จริงมันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมด้วยซ้ำ แต่มีคำถามเล็กๆคำถามหนึ่งที่สำคัญมาก ที่เจ้าลืมที่จะกล่าวถึงว่าจะทำอย่างไร บรรยากาศการเฉลิมฉลองในห้องโถงเปลี่ยนไป หนูทั้งหลายมองสลับจากบานาบี้ไปที่บาโทโลมิว ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้น แล้วคำถามนั้นคืออะไรหรือท่านบาโทโลมิวเฒ่าผู้ชาญฉลาด บานาบี้เอ่ยถาม ความมั่นใจในวัยหนุ่มของเขายังคงไม่สั่นคลอน สายตาของบาโทโลมิวเฒ่ามองตรงไปที่เจ้าหนูหนุ่มแล้วเอ่ยขึ้นว่า แล้วใครในพวกเรา บาโทโลมิวเฒ่าถาม จะกล้าพอที่จะไปผูกกระพรวนที่คอของเจ้าแมว ความเงียบที่ตามมานั้นเสียงดังจนน่าตกใจ เสียงคุยกันอย่างร่าเริงหยุดชะงัก เสียงเชียร์จางหายไปจนไม่มีเหลือ หนูทั้งหลายมองหน้ากัน ใบหน้าของพวกมันค่อยๆซีดเผือด แผนการที่ยอดเยี่ยมที่ดูเรียบง่ายและสมบูรณ์แบบในทางทฤษฎี มีข้อบกพร่องที่ร้ายแรง มาดามฟลัฟฟลิงตันไม่ใช่สัตว์ที่เชื่องจนสามารถเข้าหาได้ง่ายๆ การผูกกระพรวนรอบคอของมันไม่ใช่ภารกิจของหนูทั้งฝูง แต่เป็นงานของหนูเพียงตัวเดียว วีรบุรุษผู้เสียสละ และไม่มีใครเลย ไม่มีแม้แต่หนูตัวเดียวที่เต็มใจจะอาสาไปเผชิญหน้ากับความตายที่มาพร้อมกับภารกิจนี้อย่างแน่นอน หนูทั้งหลายต่างพากันขยับเท้า พวกมันหลีกเลี่ยงการสบตา ความกระตือรือร้นที่เพิ่งเติมเต็มห้องหายไปราวกับมันระเหยได้ ทิ้งไว้เพียงความจริงที่เย็นชาและแสนโหดร้าย ความกลัวนั้นมากเกินไป ความเสี่ยงนั้นสูงเกินไป บาโทโลมิวเฒ่าผู้ชาญฉลาดถอนหายใจ เสียงถอนหายใจนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนักของประสบการณ์ชีวิต เขารู้ดีว่าแผนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็ไร้ประโยชน์ หากไม่มีใครนำไปปฏิบัติ หรือในกรณีนี้คือไม่มีใครกล้าเสี่ยงพอที่จะนำไปปฏิบัติ การประชุมจบลงไม่ใช่ด้วยเสียงเชียร์และความรู้สึกแห่งชัยชนะ แต่จบลงด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบและพ่ายแพ้ ฝูงหนูแยกย้ายกันไป หนูทั้งหลายกลับไปใช้ชีวิตที่ต้องซ่อนตัวอย่างหวาดกลัวเช่นเดิม และปัญหาเรื่องมาดามฟลัฟฟลิงตัน แมวจอมโหดก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง และบทเรียนอันล้ำค่าจากหนูในเรื่องผูกกระพรวนแมว ก็เตือนใจเราให้ตระหนักว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะคิดแผนการแก้ไขปัญหาที่ยอดเยี่ยมในทางทฤษฎีและจากระยะที่ปลอดภัย และแผนการที่ปราศจากการกระทำนั้นก็เป็นเพียงแค่ความคิด ภูมิปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่การรู้ว่าควรทำอะไร แต่อยู่ที่การเข้าใจความท้าทายในทางปฏิบัติและมีความกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับมัน EP นี้จบลงแล้วค่ะ แมวลายจะมีเรื่องเล่าชวนคิดจากนิทานอีสปมาฝากเป็นระยะสลับกับเรื่องเล่าอื่นๆนะคะ แมวลายหวังว่าถึงแม้นิทานอีสปจะถูกเล่าซ้ำๆหรือถูกดัดแปลงเล่าผ่านกาลเวลามาเป็นพันปี แต่เรื่องราวเหล่านี้จะยังคงมีประโยชน์ต่อผู้ฟังค่ะ ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องเล่าหรือคดีอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ